สบายดีพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาชมต้นผักมะแงะ อันนี้คือผักมะแงะเด้อพี่น้อง ปลูกไว้ใส่แกงหน่อไม้หรือว่ากินกับตำกล้วยทานีแซ่บๆเด้อพี่น้อง บางบ้านบางท้องถิ่นก็อาจสิบ่ฮ้องคือกันเนาะ อาจสิเอิ้นชื่อบ่คือกัน แต่สำหรับบ้านหม่อมน่ะเขาเจ้าฮ้องว่าผักมะแงะ หม่อมปลูกใส่ถุงยางดำ ปลูกไว้ขายพี่น้อง ต้นหนึ่งถุงหนึ่งแบบนี้มันขายอยู่สามบาท กำลังใหญ่แล้ว ฝนตกใส่ทุกวันเลย ดินก็เลยหนักแน่นแน่ นั่นใหญ่พี่น้องผักอันนี้นะปลูกปลูก ปลูกหลายเดือนแล้วเด้นี่พี่น้องนั่นใหญ่ ตั้งแต่เริ่มแตกงอก ประมาณได้ประมาณสองเดือนได้แล้วพี่น้อง มันนานใหญ่นานเกิดพร้อม ขายไปหลายถุงแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังมีอันน้อยกว่านี้แน่ ปลูกไปเรื่อยๆ ในถุงนี่หม่อมก็ใส่แกบจูดกับดิน ปกติก็สิใส่ขี้งัวแห้งนำ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตก ฝนตกดีอะ ขี้งัวมันก็เลยเปียกเบิดเลยบ่ได้ใส่ ถ้าใส่ขี้งัวนำมันสิงามกว่านี้เด้อพี่น้อง มันสิแตกดีเลย แต่ว่านี่มันบ่ค่อยแตก มันพุ่นบ่ถึงหั้นนะพี่น้อง อากาศก็ดีดีได้พี่น้องมื้อนี้นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนเช้านี่ก็ตกไปแล้วหอบหนึ่ง ตกทุกวันสองสามมื้อผ่านมานี่นะ ฝนตกทุกวันเลย ปลูกไว้หลาย มีเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะรุ่นยังน้อยแน่แล้วก็รุ่นช่ำนี้แน่แล้วก็ขายไปนำแน่แหละพี่น้อง ยามว่างๆหม่อมก็สิมาดูแลผักแหละพี่น้อง ยามลูกค้ามาก็ไปขายของเพราะว่าหม่อมปลูกไว้ในข้างร้านขายของของหม่อมเนาะ อันนี้ก็คือร้านขายของ อันนั้นเป็นหน้าทางแดง ขี้ฝุ่น หน้าหนทางดินแดงค่ะนะพี่น้อง ยังน้อยนำก็มีเนี่ย ยังบ่ทันใหญ่ อันนี้ปลูกใหม่ ก็คือกาจากบ่อนอื่นใช้นานอื่นแล้ว แล้วก็เอามา มาลงถุง ถุงละต้น ทางพี่ก็เป็นสวนหมากหุ่ง หมากหุ่งก็เก็บ เก็บไปสิเบิดเลยแหละ อัน แล้วก็เริ่มเป็นใหม่ ทางลุ่มนี่ก็เลยเก็บเม็ดเก็บแนวเนี่ย แถวนี้เก็บไปหลายแล้วแล้วก็เลยเบิด มันบ่เป็นเนี่ยพี่น้อง ช่วงแดดๆนะมันบ่จับ มันบ่ติดหมาก มันมีแต่หล่นแหละ ฝนตกแล้วก็เริ่มเป็นใหม่ มีหมากหุ่งนำพี่น้อง มีสวนหมากหุ่ง นี่ผักข้างหลังก็ บ่ได้เอาไปเลี้ยงทางหน้าเนาะ มันยังบ่ทันมีหม้องเลี้ยง ลูกค้ามาอีกเลยพี่น้อง ก็นานๆก็มีลูกค้ามาก็ไปขายของเนาะ ถ้าบ่มีลูกค้ามาก็ดูแลผักไปเนาะ เพราะว่าปลูกผักไว้ใกล้ๆร้าน อันนี้เป็นผักบัวแบงพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้า สบายดี